สวัสดีค่ะ มาพบกับ JK โนในวันนี้นะคะ เรามาแนะนำที่ดินวิวภูเขาแปลงเล็กๆนะคะ เนื้อที่ 345 ตารางวาค่ะ แปลงนี้หน้ากว้าง 25 เมตร ความลึก 55 เมตรนะคะ อยู่ที่ตำบลเขาพระ อำเภอเมือง จังหวัดนครนายกค่ะทุกท่าน ติดถนนสาธารณประโยชน์นะคะ เป็นถนนคอนกรีต เจ้าของทำรั้วแล้ว 3 ด้านด้วยกันนะคะ ไม่ต้องถมดินค่ะ สร้างบ้านได้เลยนะคะ ตรงนี้ค่ะทุกท่าน มีเพื่อนบ้านนะคะ น้ำไฟพร้อมหน้าแปลงค่ะ อยู่ใกล้สถานที่ท่องเที่ยวด้วยนะคะ ราคา 1,800,000 บาทค่ะทุกท่าน ตกอยู่ที่ตารางวาละ 5,220 บาทนะคะ สนใจเจรจาต่อรองกับเจ้าของได้โดยตรงเลยค่ะ แอดมินใส่เบอร์โทรไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้นะคะทุกท่าน โฉนดพร้อมโอนค่ะ และพร้อมทั้งฟรีค่าใช้จ่ายด้วยนะคะ อยู่ใกล้บ้านเพชรรัตน์ 1 กิโลเมตร อยู่ใกล้อ่างเก็บน้ำทรายทอง 9 กิโลเมตร อยู่ใกล้โลตัสนครนายก 3 กิโลเมตร อยู่ใกล้โรงพยาบาลนครนายก 10 กิโลเมตรนะคะ อยู่ใกล้โรงเกลือ 4 กิโลเมตรค่ะ เหมาะสำหรับการสร้างบ้านพักต่างอากาศ หรือว่าบ้านพักวัยเกษียณนะคะ วิวภูเขาบรรยากาศดีค่ะทุกท่าน ซื้อเก็บไว้เป็นทรัพย์สินหรือว่าเก็งกำไรต่อไปในอนาคตนะคะ ก็เรียกกันได้ว่าสามารถที่จะทำกำไรกันได้เลยทีเดียวนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะทุกท่าน 1,800,000 บาทค่ะ 345 ตารางวา ท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อผู้ขายได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยค่ะ กดตรงชื่อคลิปนะคะ จะมีสามเหลี่ยมเล็กๆนะคะ ตรงชื่อคลิปนะคะ มุมขวามือค่ะทุกท่านกดตรงนั้นเลยนะคะ รายละเอียดต่างๆ จะเด้งขึ้นมาค่ะ สามารถติดต่อไปหาผู้ขายได้โดยตรงนะคะ เพื่อนัดชมแปลงจริงกันก่อนค่ะทุกท่านสำหรับในวันนี้นะคะ JK โนขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ได้ในคลิปหน้าฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ